สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับแผนที่แสดงเส้นชั้นความสูงครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักเส้น contour line ใช่ไหมครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ชื่อว่า topographic mapping ครับ เป็นการจำลองระดับความสูงของภูมิประเทศ ซึ่งเราสามารถออกแบบนะครับลักษณะภูมิประเทศได้ด้วยตัวเองเลยครับ โดยเป็นการแสดงถึงความต่างของระดับความสูงด้วยสีต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีเส้นแสดงในแต่ละระดับความสูงครับ โดยระยะห่างระหว่างเส้นจะแสดงถึงความสูงของภูมิประเทศ ที่เราได้ออกแบบนะครับ หากเส้นอยู่ใกล้ชิดกันก็จะบ่งบอกถึงความชันของบริเวณพื้นที่นั้นที่มีอยู่มากนั่นเองครับ และนักเรียนก็ได้ลองนะครับออกแบบลักษณะภูมิประเทศนะครับ แล้วก็ฝึกการสังเกตครับ ก็สนุกสนาน ตื่นเต้นไปอีกแบบหนึ่งครับ